เปิดชีวิตน้ำตาลชลิตาไม่มีเสื้อต้องยืมคนอื่น ไม่มีแม้แต่เสื้อต้องยืมคนอื่น เปิดชีวิตน้ำตาลชลิตาต้องรับจ้างล้างจานเสิร์ฟอาหารเช่าบ้านหาเลี้ยงแม่2 คน น้ำตาลชลิตาเธอคนนี้เรียกว่าเป็นสาวสู้ชีวิตจากการต้องทำงานเสริมเป็นสาวสู้ชีวิตจากการต้องทำงานเสริมเป็นเด็กเสิร์ฟช่วยเหลือครอบครัวในการหาเงิน จนเข้ามาสู่วงการนางงามเป็นตัวแทนของประเทศและกลายเป็นนักแสดงสาวที่มากความสามารถเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวเธอนั่นก็คือเธอเก่งวอลเลย์บอลมากๆจนเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนคว้าเหรียญทองมาแล้ว เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติน้ำตาลชลิตาสาวสวยคนเก่ง ดีกรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2559 คนนี้ให้มากยิ่งขึ้นกันสักหน่อย น้ำตาลชลิตาเกิดที่จังหวัดนนทบุรีก่อนย้ายไปอาศัยที่จังหวัดสมุทรปราการคุณพ่อเป็นคนจังหวัดยโสธร คุณแม่เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเป็นลูกครึ่งเยอรมันในวัยเด็กน้ำตาลชลิตา มีความสามารถในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลมากๆถึงขั้นเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬาโรงเรียนและได้ตำแหน่งชนะเลิศมาแล้ว นอกจากนั้นน้ำตาลในวัยเด็กก็ช่วยพ่อแม่หาเงินมาตั้งแต่เธออยู่ชั้นป.4 โดยการช่วยงานแม่ที่เป็นแม่บ้านตลอดจนเป็นเด็กเสิร์ฟที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วย น้ำตาลชลิตาชื่นชอบการประกวดนางงามมาตั้งแต่เด็กโดยได้แรงบันดาลใจมาจากแม่ที่เคยประกวดนางงามสงกรานต์มาก่อน ซึ่งเธอก็เดินตามความฝันของเธอตั้งแต่ประกวดดาวคณะและได้เป็นรองดาวคณะประกวดนางนพมาศของมหาวิทยาลัย และเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการประกวดของเธอก็คือการประกวด Miss Universe Thailand และคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี 2559 และเป็นตัวแทนไปประกวด Miss Universe นั่นเองหลังจากการประกวดน้ำตาลก็เรียกว่ามีผลงานให้แฟนๆติดตามมากมายไม่ว่าจะเป็นงานนางแบบถ่ายแบบตลอดจนถึงงานละครและแสดงมิวสิกวิดีโออีกด้วย